ทุกสิ่ง ทุกอย่าง เราจะทำดีได้ หรือทำชั่ว ได้นั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสว่า ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ถ้าใจของพวกเรานั้น ไฟต่ำ ไปตามกิเลสชั่วช้ารามกทั้งหลาย เราก็จะมี แต่ความทุกข์ หาความเจริญไม่ได้เลย ในชีวิตของเรา แต่ถ้าใจของเรานั้น ฝักใฝ่ตั้งมั่น อยู่ในคุณธรรมความดี ชีวิต ของพวกเรานั้น ย่อมสว่างไสว ย่อมรุ่งเรืองเป็นแน่แท้ ทำอย่างไร จะให้ใจของเรานั้น ขาวสะอาด ปราศจากเครื่องเศร้าหมอง กิเลสทั้งหลายได้ เราก็ต้องเอาคุณศีล คุณภาวนา การที่เราทุกคน ได้มาเจริญจิตภาวนานั้น ก็เพื่อให้ใจของเรานั้น ได้ใสสะอาด ปราศจาก เครื่องกิเลสเศร้าหมอง ทั้งหลายทั้งปวง แล้วเราลองถาม ตัวเราเองดูซิว่า วันหนึ่งวันหนึ่งนั้น เราเอาใจของเรานั้น มาอยู่กับธรรมะ มาอยู่กับการเจริญพระกรรมฐานเจริญจิตภาวนา มีสติ รู้ตัวทั่วพร้อม วันละกี่ชั่วโมงกี่นาที แล้วเราก็พิจารณาว่า เราปล่อยให้ความคิดทั้งหลาย มันฟุ้งซ่านคิดไปโน่นคิดไปนี่โดยที่เราไม่รู้ตัว วันละกี่ชั่วโมง เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าพวกเรานั้น อยากให้ใจของเรา ใสสะอาด เมื่อเรานึกถึงคุณพระพุทโธ พระธัมโม พระสังโฆ ได้ตอนไหน ก็ขอให้พวกเรานั้น จงพยายาม ภาวนา ให้เกิดขึ้นในใจ ของเราตลอดเวลา ถ้านึกได้เมื่อไหร่ ก็ภาวนาไปเรื่อยๆ พุทโธธัมโมสังโฆ ถ้าเราทำอย่างนี้ ผลสุดท้าย พวกเราทุกคน ก็จะชิน กับการ กำหนดรู้อยู่ภายในใจ ว่าพุทโธ ธัมโมสังโฆ แต่ถ้าเราไม่ฝึกไม่ประพฤติไม่ปฏิบัติ ปล่อยให้ ความคิดทั้งหลายนั้น มันฟุ้งซ่านอยู่ในสมองอยู่ในใจ วันหนึ่งวันหนึ่งเราก็ได้แต่ความฟุ้งซ่าน ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาเลย คิดมากเท่าไหร่ทุกข์มากเท่านั้น ไม่คิดไม่ทุกข์ ถ้าเราอยากได้ความสุข ก็ขอให้พวกเรานั้น จงพยายามปล่อยวางกันให้ได้